ไปทะเลาะกับไอ้แต้ม ต้องเรียกมา นี่นางหนวดดำเนี่ย หาคู่ไปตีกับไอ้แต้ม เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับแต้มแล้วไอ้หนวดขาวอยู่ไหน ฮะ ไอ้หนวดขาวอยู่ไหน มาเร็วไม่เห็นใครเลยเนี่ยฮะ เกาะขาอีกหยอกมีหยอก มีหยอก ไอ้หมื่นกาไอ้หนวดขาวหาย คุณชายนักรบ <laughs> กินไปลูกนักรบ <laughs> วันนี้แม่อ้อมมาเร็วหน่อยฟ้ามันยังไม่มืด ยังไม่6 โมงเลยออกมาเร็วตะโกนเรียกตั้งหลายนภากว่านางจะปีนรั้วมา นี่ไอ้หนวดดำกินเร็วมากเลย นภาเธอน่ะตื่นช้านะบางวันเนี่ยฉันต้องตะโกนเรียกเธอไม่รู้กี่นภานะ ฉันเรียกเธอหลายนภามากเลย นี่ไอเอีย <laughs> ไอเอียกับจุนแม่ เขาจะกินน้อยคู่เนี่ยเขากินไม่เยอะหรอกค่ะ นางหนวดดำนี่มันกินเก่ง เดี๋ยวแม่ต้องใส่ถ้วยพลาสติกให้ไว้เพราะว่าถ้วยเนี้ยไม่ได้ค่ะหาย วันก่อนเอาให้ไอ้คอร์ดวางไว้ทีนี้ปรากฏว่ามันสไลด์ลงมาเนี่ยมันสไลด์ลงมาอย่างเงี้ยหน้าบ้าน หายค่ะจานแมวหาย <laughs> มันขาวเกินไง อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดแม่อ้อมจะวางไว้ต้องเป็นถ้วยพลาสติกถ้าเป็นวางถ้วยอย่างเงี้ยก็หายเหมือนกันค่ะ นักรบมันกินใหญ่เลย เนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวต้องดูว่าทิ้งไว้ก็หายก็หมดอะค่ะเพราะว่ามันหลายตัวมันก็ไปไปมามากินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ คุณแม่กินกี่คำเนี่ยคะวิ่งปุ๊ดมาเนี่ยกินดูที่เนี่ยเหลืออีกแล้วเนี่ย ไอเอียอีก คุณแม่นี่จริงๆเลย เหลือก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าเอาวางไว้ตรงนี้มันก็มีกินหลายตัวอยู่ หมดทุกวันแหละ อาหารเม็ดแม่อ้อมเทไว้ก็หมด แล้วแต่มันกัน นักรบกินใหญ่นักรบ เลิกตีเขายังเนี่ยลูกฮะ มันเป็นตัวผู้อะแม่อ้อมก็เลยขี้เกียจจับมันไปทำหมันปล่อยมันเพราะมันไม่ไปไหนอ่ะมันก็กินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันจะถูกไม่แน่ใจว่ามันไปแถวนู้นมั่งหรือเปล่าแต่ว่าถ้าทางนู้นก็จะมีไอ้คอร์ดกับไอ้น้ำมันจะตีกันบ่อย บางทีถ้าแถวๆนี้แม่อ้อมก็จะได้ยินเสียงแม่อ้อมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักรบหรือใครอ้าวนภาเธออิ่มแล้วเหรอคะ ฮะ ไปละอิ่มแล้ว สงสัยจะมีที่กินมันอ้วนนะเนี่ยนภามันอ้วนนะเนี่ย สงสัยมีคนให้มันกินอยู่ด้านหลังเนี่ยเพราะมันมาจากด้านหลังรั้วเนี่ยไปแล้วค่ะเห็นไหมคะ มันเข้าไปแล้วแล้วมันก็ปีนไปตรงรั้วไปข้างหลังนู้นแม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครให้มันกินมันไปนอนตรงไหนก็ไม่รู้ มีบ้านเขาเยอะค่ะแถวเนี้ยเนี่ยมีประตูอันลอยด้วย สบายกว่าเราอีก ใส่ถ้วยพลาสติกไว้ให้ที่เหลือ นักรบยังกินไม่เลิก แต่แม่อ้อมต้องไปบ้านนู้นก่อน ตรงนี้ก็เอาถ้วยส่วนที่เหลือกับอาหารเม็ดวางไว้เพราะว่ามันจะมีอีกหลายตัวที่มันจะเข้ามากิน แม่อ้อมไม่เห็นแขไขกาสีทองนานแล้วนะคะ แต่แม่อ้อมเข้ามาเททุกวันนะ คือแต่ก็ไม่เห็นมันนานแล้ว มันคงจะมาตอนดึกๆหรืออะไรแม่อ้อมก็ไม่รู้แต่อาหารเม็ดก็หมดทุกวันคือเช้าเนี่ยเวลาแม่อ้อมขับรถมา7 โมงเช้าแม่อ้อมก็ไม่เห็นอาหารแล้ว7 โมงเช้าก็ไม่แน่ใจว่านกมันยังเพราะแม่อ้อมก็ไม่เห็นนกเลยตอนเช้าแม่อ้อมก็ไม่ได้มาให้มันแล้วไงให้แต่ตอนเย็นอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเช้าให้มาก็ไม่มีประโยชน์ เพราะนกมันจะกินหมด แต่แม่อ้อมมันไม่เห็นมันเลยทั้งสองตัวเนี่ยพักเนี้ย มืดโอ้ยกล้องฉันทำไมมัวเช่นนี้ ก็เอาไว้ให้มันนั่นแหละค่ะ มันก็คงมากินอยู่แหละ เพราะพื้นแถวนี้ก็มันเลี่ยมๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะมันเลี่ยมมากเลยนะแม่อ้อมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงเลี่ยม คือนับวันตรงนี้มันก็ยิ่งรกร้างมากขึ้นนะคะ ดีนะที่แม่อ้อมเอาพวกนั้นมันไปหมดแล้วอ่ะไม่เหลือสักตัวแล้วเหลือแค่2ตัวโตๆแล้วมันก็เอาตัวรอดของมันได้มันไม่มีเบบีแล้วไง